สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเย็นนี้ EP 41 นะครับกระผม รายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเย็นนี้เป็นรายการที่เอา topic เด่นๆในช่วงเวลานั้นและ Comment เด่นๆในช่วงเวลานี้ครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็ผมรู้สึกว่าคนไทยถ้าจะตั้ง topic อะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกครับและสิ่งที่ไม่แพ้เหมือนกันคือ comment ครับบอกตรง ผมจะเอาสิ่งนี้มาให้ทุกคนได้ดูและเป็น comment ที่รู้สึกว่าชาวเน็ตหรือทั่วไปทุกคนให้ความสนใจครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องเรานะครับฝาก comment ใต้คลิปครับมีเสนอแนะแนะนำติชม comment มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้ comment จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนและเช่นเดียวกันนะครับผม อย่าลืมมาเจอกันทุกวันพุธจะเป็นคอนเทนต์อะไรแบบนี้ครับไปครับเพื่อเป็นการเสียเวลามากๆครับไปดูกันดีกว่าฮะ ไม่เสียเวลาสิ ไป คนที่ลาออกจากงานประจำไปอยู่เฉยๆแล้วหาเงินเลี้ยงตัวเองยังไง เอาละฮะ จริงๆนะไม่ควรนะไม่ควรลาออกแล้วไม่ควรไปยุ่งกับเขาอ่ะ เรื่องของเขาไหมวะเดี๋ยวไปดู comment top comment ดีกว่าว่าจะ top form เหมือน top comment ไหมฮะไป ผัวเลี้ยงค่ะ เห็นปะไม่น่าไปถามเลย มีคนบอกธุรกิจสีดำค่ะ ขายสีอย่างนี้เหรอฮะ ขายถ่านอย่างนี้เหรอ มีคนบอกไม่พูดดีกว่าแล้วก็หัวใจฮะ มีคนบอกสามีเลี้ยง มีคนบอกจบนะคะใช่ฮะมีคนบอกไม่ไหวบอกไม่ไหวก็ต้องไหวสิ หมายถึงหลัวเลี้ยงใช่ไหมฮะ มีคนบอกใช่ค่ะมีคนบอกวาสนาเนาะ ใช่ฮะ มีคนบอกเขาเอา เงินจากประกันสังคมครับแล้วไปทำงานนวดแผนโบราณครับน่าจะพออยู่ได้ครับฮะ มึงรู้ได้ไงอ่ะ มีคนบอกเล่นหุ้นสิมีคนบอกมันมีวิธีค่ะ มีคนบอกว่าวาสนาก็ดีนะคนไม่มีวาสนาก็ต้องก้มหน้าหาเงินต่อไป มีคนบอกทำงานที่บ้าน มีคนบอกให้แมวเลี้ยง มีคนบอกอาชีพหนึ่งที่อยากจะเป็นฮะ คือหลัวเลี้ยงฮะ ยิ่งกว่าหนอเขาเลี้ยงไอ้หนูหลัวเลี้ยงเนี่ยฮะ มีคนบอกที่ว่าเลี้ยงนะครับแต่ถึงยังไงครับเขาจะทำอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับแต่ถ้าเพื่อเราอยากรู้เพื่อจะเป็นบอกว่าเฮ้ยเราอยากเกษียณไวไหมอันนี้ก็อีกเรื่องนึงฮะ แล้วนี้มันคำถามเหมือนมนุษย์ป้าแถวบ้านเข้าใจปะเฮ้ยออกจากงานประจำแล้วทำอะไรเลี้ยงแล้วใครเลี้ยงอ่ะ ดูเป็นห่วงเรามากกว่าคนที่บ้านเราอีก ตามมันนะก็คือรู้เราที่อยากรู้อ่ะอันนี้มันอยากรู้มากไป ทำไมผู้ชายบางคนไม่ชอบผู้หญิงลูกติดคะมันไม่ดีตรงไหนมีลูกติด ไม่ตอบแล้วกันเอาแค่ว่าเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์เขาพูดกันยังไงดีกว่าครับว่าเฮ้ยคอมเมนต์เนี้ยเขาพูดถึงยังไงกันบ้างครับไปดู top comment ว่า top form มันไว้ดีกว่าไปไม่ว่าชายหรือหญิงเราว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกคงไม่อยากมีปัญหาภายหลังรวมถึงตัวเราเองไม่มีถ้ามีพ่อม่ายลูกติดมาจีบก็คงปฏิเสธกลัวมีปัญหาลูกฉันลูกเธอจริงๆไม่น่ารังเกียจหรอกแต่เขาเลือกความสบายใจมากกว่าเพราะคนเราต่างความคิดครับเราเป็นคนคิดมากถ้าไปชอบคนมีลูกไหนจะเมียเขาไหนจะญาติพี่น้องทางเมียอีกครับลูกต้องเจอหน้าแม่เขาตลอดใจเราไม่ได้กว้างพอที่จะรับได้ทุกเรื่องนะครับโห ฟาดแรงมากเลยฮะ สุดยอดฮะคอมเมนต์ที่ถาโถมมันอย่างหนักแน่นอนเอาละฮะผมขอพูดประเด็นเรื่องนี้แล้วกันไม่ได้อยากให้มีดราม่าอะไรครับเพราะผมรู้สึกว่าปัญหาของคนสองคนที่คบกันนะครับมันก็คือมีการเลิกกันอยู่แล้วแต่พอมันมีเรื่องของการเชื่อมหรือว่าการที่มีลูกเข้ามานะครับมันก็จะมีเหตุที่จะต้องดูแลลูกหรือบางทีไปเจอหน้าลูกนะครับบางคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะไม่โอเคที่เขารับไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับมีคอมเมนต์หนึ่งครับเขาพูดว่าเราเคยเจอแต่ผู้ชายที่ชอบผู้หญิงลูกติดนะครับเราเลยคิดไม่ออกเลยว่าผู้ชายที่ไม่ชอบเขาคิดยังไงครับเฮ้ยน่าสนใจนะเป็นมุมนี้น่าสนใจจริงครับ มันก็น่าคิดหลายๆมุมต้องขยี้นะครับเนี่ยอันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับถ้าคำพูดไหนของผมหรือว่าคอมเมนต์ไหนที่รู้สึกทำให้ไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกไม่โอเคต้องขออภัยครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือ mindset ที่จะต้องไปทำอะไรนะครับเพราะว่าผมอ่านเท่าที่เขาคอมเมนต์จริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าคอมเมนต์สดๆร้อนๆมีผู้ชายมา reply ต่อนะครับผมเคยเจอแต่ไม่ชอบแฮะคือไม่ได้มองว่าเขาผิดอะไรครับแต่ถ้าเลือกขอแบบที่ยังไม่มีลูกดีกว่านะครับรอบตัวส่วนมากก็คิดแบบนี้นะครับผมส่วนเคยแต่งงานมาแล้วไม่ติดครับอ๋อโอเค เอาละครับแล้วแต่คนแล้วแต่ความคิดนะครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นดีหรือถูกครับผมแค่ว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนที่รับความสบายใจอะไรมากได้ดีกว่านะครับจริงคอมเมนต์มีมากมายครับแต่ผมขออ่านในมุมของที่ผมรู้สึกว่าเอาแค่นำเสนอได้นะครับ สุดยอดไปเลยประเด็นนี้มองกว้างมากครับขอเพิ่มอีกประเด็นนึงนะครับส่วนตัวแล้วนะครับไม่เคยมีลูกครับแต่เคยเจอประเภทที่ตัวเองมีลูกติดครับแต่ไม่โอเคกับคนที่มีลูกติดครับทั้งที่ตัวเองก็เป็นพ่อคนครับงงเลยนะครับอ๋อ เขาคงเห็นอะไรบางอย่างครับอันนี้เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะเราไม่ขอพูดแล้วก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกส่วนตัวของเขานะครับก็ไม่ก้าวล่วงครับมาเราข้ามประเด็นกันดีกว่า คิดยังไงกับผู้ชายที่ชอบพูดว่าหล่อเลือกได้แต่รวยเลือกก่อน เดี๋ยวไปดู comment กันดีกว่านะครับว่าถาโถมแค่ไหนครับประเด็นนี้ ก็ถูกนี่ครับยุคนี้หล่ออย่างเดียวไม่ทำให้ชีวิตสบายขึ้นครับรวยนี่แหละทำให้สุดสบายสุขหรือเปล่าฮะขออนุญาตฮะ ที่สุดผู้หญิงคงอยากได้แบบทั้งหล่อและรวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู comment ของทางบ้านกันดีกว่านะฮะโอ้สุดยอดฮะบาง comment ครับบอกว่าผู้หญิงบางคนก็เปย์ผู้ชายนะงับบอกเลย <laughs> และมีคนบอกต่อครับหาให้คนทีครับแอดนะครับผมอยากทำงานบ้านได้หมดชงนมเป็นด้วยนะครับ มีขายของ มีคนบอกก็ถูกแล้วค่ะนะครับมีคนบอกแต่ผมไม่เล็กนะครับ มึงข้ามประเด็นน่ะ แล้วมีคน comment reply ตอบบอกว่าขอภาพประกอบค่ะ กินข้าวต้มใช่ไหมประกอบเนี่ย ไม่ใช่มีคนบอกเลือกอันนี้ค่ะ สุดยอดฮะ มีคนบอกอายุกันเลยทีเดียวครับ หมายถึงบอกอายุบอกสัดส่วนอะไรกันทีเดียวครับขายของ มีคนบอกตอนจีบต้องเอาออกมาให้ดูก่อนใช่ไหมครับเพื่อเป็นการยืนยัน อ๋อไม่เอาสิ <laughs> เอาละครับมีคนบอก ก็จริงที่หน้าแต่ไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบนั้นครับผู้หญิงเก่งหลายๆคนเขาก็ฉลาดพอที่จะเลือกคนที่มองทัศนคติของผู้ชายด้วยครับส่วนเรื่องเงินเขาหาเองได้ครับเปย์ผู้ชายสบายด้วยซ้ำนะบางคน เอาละฮะแล้วแต่บุคคลเลยครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปดู comment หรือว่าความหมายหรือว่าเรื่องราวอื่นกันดีกว่าครับปะ คิดยังไงคำว่ารูปร่างหน้าตาดีมีโอกาสมากกว่า เปิดหัวมาอย่างโหด เดี๋ยวไปดู comment กันดีกว่านะครับว่าจะปังหรือจะยังไงครับปา เคยได้ยินคำว่า beauty privilege ไหมคะถ้าคุณหน้าตาดีโลกจะใจดีกับคุณธรรมชาติของคนเราครับคนที่หล่อๆสวยๆครับมักได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าพิเศษกว่ามันมีความเหนือกว่าแบบบอกไม่ถูกนะครับ top comment นี่ปังมากเลยฮะ บอกอันนี้จริงครับจากเราที่เห็นในหลายๆสังคมนะครับมีคนบอกคิดว่าเป็นเรื่องจริงครับแต่ต้องบวกกับกริยามารยาทการวางตัวรวมถึงการพูดจาอย่าลืมดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอนะทุกคนนะครับมีคนบอกอย่างนี้ฮะ มีคนบอกอันนี้จริงครับแล้วบอกจริงมากจริงครับมีคนบอกนี่แหละเหตุผลที่ต้องดูแลตัวเองให้ดีอยู่เสมอครับจะ40แล้วก็ตามครับโอกาสทำให้คนเราพร้อมกว่ามันคือเรื่องจริงครับเออใช่จริง สุดยอดฮะ สุดยอดไปเลยชอบประเด็นนี้มากๆนะครับเนี่ยอยากได้ชื่อร้านไก่ย่างเอาที่ติดหูพูดขึ้นมาแล้วต้องนึกถึงเลย อย่าเล่นกับโซเชียลประเทศไทยฮะ แล้วเตรียมตัวไปดูกันแล้วยังฮะ กระทู้หรือว่า topic ที่ผ่านมานะครับเป็นคอมเมนต์แบบแนวซีเรียส แนวจริงจังครับอันเนี้ยจะมาสักวันหนึ่งแล้วกันไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าคอมเมนต์ว่าไงบ้างครับไป น้องในไก่ย่าง แน่ใจใช่ไหมให้ชาวเน็ตช่วยคิดอ่ะ บางคอมเมนต์ไก่ย่างอร่อยไก่เขียวเหนียวขึ้นลา ฮะ มีคนบอกแต่ละชื่อครับจะกล้าซื้อไปกินกี่โมงครับลองมาหาปลาไหลไก่ย่างดูนะ มีคนบอกไก่เขียวเหนียวบูดฮะ จริงๆเขาเขียนว่าไก่เขียวข้าวเหนียวบูดนะครับมีคนบอกไก่เขียวข้าวเหนียวบูดครับมีคนบอกน้องหญิงท่านพี่ไก่ย่างครับไอ้ มีบอกก้างใหญ่ไก่ย่างครับผม มีบอกร้อนในไก่ย่างฮะ ไก่เขียวข้าวเหนียวดิบฮะ มีคนบอกไก่เหนียวนุ่มหน้าอุ้มแดกครับ มีบอกคำแรกขึ้นสมองคำที่สองขึ้นสวรรค์ อันนี้อะไรฮะเนี่ย เห็นไหมสุดยอดแม่งเป็นอะไรที่มันมีถามแบบเนี้ยมึงไม่ได้คำตอบจริงหรอกเนี่ยแหละฮะโซเชียลหรือคอมเมนต์ไทย มีคนบอกนั่นคือเรื่องตลกเลยนะฮะ มีคนบอกแดกได้ไหมไก่ย่างครับ ไก่ย่างสนามมวยครับ โอ้โหมีอะไรนะโอ้โหอย่าไก่ เราพักไปแค่นี้กันดีกว่าครับก็หาอ่านนะครับผมว่ารู้สึกว่าคอมเมนต์ไทย topic ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกตามมาเลยฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้ผมชื่นชอบมากเลยครับผมได้หลุดความเป็นตัวเองมาก คือบางทีใส่ความคิดเห็นไปได้บ้างในอันสุดท้ายๆนะครับแต่อันแรกๆก็จะมีความจริงจังนะครับจอมแก่นนะครับก็รู้สึกว่าเราต้องเพิ่มเติมอะไรหลายอย่างในแง่ของคอนเทนต์หรือว่าในแง่ของความสนุกครับเพราะในชีวิตนี้หรือว่าในช่วงนี้ในสังคมไทยมีแต่เรื่องเครียดครับเปิดข่าวนู่นนี่นั่นครับก็ขอให้ทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ง่ายๆครับแล้วก็อย่าลืมครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับกับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันครับ เอาละฮะเจอกันนะครับผมพรุ่งนี้มีคอนเทนต์สาระเร็วครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบสาระความรู้อย่างรวดเร็วครับมาดูกันได้ครับไปละ